สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง ดูBung นะครับ คลิปนี้ผมจะลองคอนเทนต์ใหม่แล้วกัน อ่า ผมจะไม่มาเล่าเรื่องแล้ว ผมจะลองมาสอนภาษาฮีบรูนะครับ ภาษาฮีบรูเนี่ย มาอิสราเอลอ่ะ ปีที่ผมสมัครนะปี สองพันยี่สิบสองครับ ไม่ต้องเรียนนะ แต่ไม่รู้ปีหน้าเรียนหรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้ ก็มาสอนภาษาฮีบรูดีกว่า เอาผมจะสอนเป็นสไตล์ผมเองนะ มันจะไม่ได้อ่านวิชาการอะไรมากมายนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนี่ย ผมทำความเข้าใจงี้ก่อน คุณจะพูดภาษาต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองให้มันเซียนนะครับ คุณต้องกระแดะนิดนึง มันแรงไหมคุณต้องใส่สำเนียงหน่อยนะคุณจะมาพูดสำเนียงไทยมันไม่ มันไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่ มันไม่ มันไม่ มันไม่เท่ ไม่เท่ คุณต้องใส่สำเนียงเข้าไปนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยหรอก ใส่ไปเยอะๆเลย แล้วมันจะดูเท่นะ อ่ะ เดี๋ยวลองเริ่มกันเลย ภาษาที่ใช้หากินเลยนะ หนึ่งถึงสิบคุณต้องรู้นะภาษาฮีบรู อ่ะ เริ่มเลย หนึ่ง หนึ่งนี่อะไร หนึ่งนี่อาคัต หนึ่งอาคัต อาคัต สอง อ่า שתיים มันมาจาก เอา มันมาจากคำว่าชะตาอิม ชะตาอิม แต่คุณพูดชะตาอิมไวๆ שתיים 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 สอง มันไม่ใช่สแตมนะครับบอแม่นสแตมด้วยครับ สแตมนั่นเอาไว้แปะจดหมายนะ มันไม่ใช่นะ ไม่เอา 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 ไม่เอาสแตมนะ เอา שתיים นะครับ שתיים ชอช้าง שתיים ชะตาอิมไวๆ กูลองพูดชะตาอิม ชะตาอิมไวๆ สอง שתיים สาม สาม שלוש שלוש สาม שלוש สี่ สี่ ארבע ต้องกระดกลิ้นนิดนึง รอเรือ ארבע ארבע สี่ ארבע ห้านะครับ ห้า חמש หลอกหลอก อันนี้ล้อเล่นนี่ล้อเล่น เสียงมาจากคอครับ เหมือนเราขากนะ แต่ไม่ขนาดนั้น อันนี้ล้อเล่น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 นะ ห้า חמש חמש ห้านะ แล้วก็หก หก שש שש หก เจ็ดอะไร เจ็ด שבע שבע คล้ายๆกัน หก เจ็ด שש หก שש เจ็ด שבע แปด แปด שמונה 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 แปด เก้านะครับ เก้า תשע เก้า תשע תשע เก้า สิบอะไร สิบ สิบผมไม่รู้ผมออกสำเนียงถูกหรือเปล่านะ แต่มันน่าจะอันนี้แหละ สิบ עשר หรือว่า עשר เพราะว่าพอไปสิบเอ็ดมันจะไป עשרה มันจะกระดกลิ้น แต่สิบเอาเป็นสิบอันนี้แล้วกัน สิบเอาเป็น עשר แล้วกัน สิบ עשר עשר อ่ะหนึ่งถึงสิบใหม่นะ אחת שתיים שלוש ארבע חמש שש שבע שמונה תשע עשר อันนี้หนึ่งถึงสิบนะ หากินเลย อ่ะ ลองทดสอบ ลองทดสอบดูนะครับ หวยเพิ่งออกไปเลย สองตัวท้าย สี่สอง ภาษาฮีบรูว่าไง ติ๊กตอก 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 ארבע שתיים ארבע สี่ שתיים สอง อ่าโทรหาตำรวจที่ไทยกดเบอร์อะไร אחת תשע אחת หนึ่งเก้าหนึ่งอ่า อ่ะเดี๋ยวผมจะลองถามนะ แล้วคุณลอง คิด นับหนึ่งถึงสามถ้าคุณตอบทันแปลว่าคุณเริ่ม ชำนาญละ เก้า สามหก ติ๊กตอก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  תשע שלוש שש เก้าสามหกอ่าก็อันนี้ผมแถมให้แล้วกัน เป็นคำที่ต้องพูดทุกวันอยู่แล้ว Yes no โอเคใช่ไม่ใช่โอเคโอเคก็โอเคเนาะโอเคก็โอเครับทราบอะไรเงี้ย ใช่ใช่คือ כן כן คอควายนะใช่ כן ถ้าไม่นี่ לא สระโอลอลิง โล โลน่ะเหมือนกิโลนะครับกิโลกิโลกี่กิโล כן กับ לא นี่คู่กัน כן ใช่ לא ไม่ โอเคคืออะไรโอเคภาษาฮีบรูเขาจะเรียกว่าเขาจะพูดว่า בסדר เบบอใบไม้นะ בסדר เป็นประโยคคำถามก็ได้นะสมมตินายจ้างถามคุณโอเคบอ เขาถาม בסדר เขาจะลงท้ายเสียงสูงคุณก็ตอบ בסדר อ่า แถมอีกแถมอีก แถมอีกนะอ่าตัวเราใช่ไหมใช้แทนตัวเราเวลาคุณเวลาคุยสนทนานะครับตัวเรานี่อันนี้ อันนี้ เขา คุยกับใคร พูดถึงเขาเขาก็คืออัตตะคู่กันนะเขา เรากับเขาเรานี่อันนี้เขานี่อัตตะออ่างนะอัตตะ ก็ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันอ่าคลิปนี้ก็ถือว่าลองลอง test ดูว่าผมไม่รู้ว่าว่าชอบคอนเทนต์นี้หรือเปล่าถ้าชอบคอนเทนต์แนวสอนภาษาฮีบรูเนี่ยผมก็ไม่ได้เซียนนะผมก็เพิ่งอยู่มาแค่ สี่ห้า เดือนนะ ผมก็จะมาสอนให้ชมกัน ถ้าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะแนวโน้มคลิปนี้มันโอเคอะผมก็จะทำคลิปสอนภาษาต่อไปแล้วกันก่อนจะกดปิดคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ช่อง Do Bung ด้วยนะครับขอบคุณครับผม תודה תודה ขอบคุณ תודה ไม่ใช่โซดานะครับโซดานั่นเอาไว้ใส่เหล้านะครับทอทหารนะ תודה תודה บ๊ายบาย